สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ พบกับผมเต่านินจาครับทาง SSK TV หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ <coughs> วันนี้เราพบกัน วันเสาร์ที่ 5 เมษายน 2568 ครับ วันนี้ตื่นขึ้นมารู้สึกอากาศเย็นชุ่มฉ่ำนะฮะวันนี้ความร้อนไม่มากนะอยู่ที่26 องศาเซลเซียส เมื่อวานนะฮะ เราไป ที่อุทยานแจ้ซ้อนนะครับ ไปดูความเปลี่ยนแปลงหลังแผ่นดินไหวว่า ในพื้นที่อุทยานแจ้ซ้อนจะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง อันเนื่องมาจาก ที่ อุทยานแจ้ซ้อนของอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางเนี่ย ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มี น้ำพุร้อน นั่นก็หมายความว่าใต้ดินนั้นยังเป็นภูเขาไฟอยู่ นะครับแล้วก็ยังมีลาวา ผลักดันน้ำที่ไหลผ่านเนี่ยนะขึ้นมาเป็นน้ำพุร้อนนะครับ เราไปเห็นบรรยากาศก็ ดีขึ้นนะครับ อ <clears throat> ย่างเช่นเรื่องของปลาพลวงนะครับ ที่ผมกับ รู้สึกว่าจะเป็นคุณสุชาติหรืออะไรเนี่ยนะฮะที่เป็นหัวหน้าอุทยานเดิม ที่เราไปร่วมกันบวชป่าแล้วก็เขาเรียกว่าบวชลำน้ำ ของแจ้ซ้อน มีการสาปแช่งไว้ว่าถ้าใครเข้ามาบุกรุกในเขตพื้นที่ของอุทยานแล้วจับปลาพลวงไปกินเนี่ย ก็ขอให้มีอันเป็นไปโดยมีชาวบ้าน นะผู้นำท้องถิ่นมาร่วมกันเป็นจำนวนมาก ในที่สุดเราก็สามารถอนุรักษ์ปลาพลวงได้อย่างที่ท่านเห็นเมื่อวาน นะฮะที่ผมถ่ายให้ดู จะเห็นปลาพลวงเนี่ยโอ้โห หลายหลายแสนตัวนะครับจะมีตลอดทุกจุด แม้แต่เราเล่นน้ำอยู่นะฮะเขาก็จะมาออยู่ข้างๆเนี่ย เพราะเขารู้ว่าเราไม่ทำร้ายทำลายเขานะฮะ นั่นก็คือความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติถ้าเราช่วยกันอนุรักษ์ นะครับมันก็จะสามารถ ทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกลับมาสู่ ความอุดมสมบูรณ์ได้นะครับ แล้วก็วันนี้เมื่อคืนก็ฝนตกนะฮะ ก็ทำให้วันนี้บรรยากาศช่วงเช้าชุ่มฉ่ำหน่อยตอนนี้ก็อากาศชักจะเริ่มร้อนขึ้นมาเล็กน้อยนะครับก็ไม่ว่ากันนะ มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยนะฮะเราจะมาพูดถึง เรื่องราวต่างๆสัก 2-3 เรื่อง เรื่องแรกเลยเรามุ่งหวังไปที่ รัฐบาลครับ ในกรณีที่มีความพยายาม นะในการที่จะเอาเรื่องของ คาสิโนเข้าสภาเพื่อที่จะให้ผ่านนะ อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งมันขัดกัน เพราะว่าในขณะนี้ประเทศไทยเรานะได้รับผลกระทบจากเรื่องของแผ่นดินไหวที่ประเทศพม่า ทำให้ตึกสตง.ถล่มลงมาทั้งหลังนะฮะณเวลานี้คนที่ติดอยู่ในตึกก็คาดว่าน่าจะเป็นร้อยมั้งนะคิดว่า นะครับ จากภาพที่ทางเอ็กซเรย์ของทหารอเมริกา เขาจับภาพให้เนี่ยนะครับ หลายหน่วยงานหลายคนนะทั้งจิตอาสา ทั้งกู้ภัย ทั้งข้าราชการหลายหน่วยงานเขากำลังทำงานกันอย่างเร่งรีบ และก็เหน็ดเหนื่อยนะฮะ แทนที่รัฐบาลเนี่ยนะฮะ จะประกาศไว้อะไร แล้วก็ระดมนะกำลัง นะดูแลสถานที่ที่พักของ บรรดา ญาติของผู้ที่ติดอยู่ในตึกนะอาจจะเสียชีวิตบ้างอาจจะไม่เสียชีวิตบ้าง นะครับ ให้เขาได้มีที่นอนมีห้องน้ำมีที่ มีอาหารข้าวปลาได้กินนะครับ กลับมีข่าวเมื่อคืนว่าหาที่นอนไม่ได้ รัฐบาลมาดูเห็นนายกมา 2-3 รอบนะก็ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรสักอย่างนะครับ แทนที่จะเร่งมารุมมาตุ้มนะทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็นว่ารัฐบาลนั้นเนี่ย เอาความเอาใจใส่ ความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนแต่กลับพยายามเร่งรีบนะฮะเอาเรื่องของ กฎหมายคาสิโนเข้าสภา มันทุเรศสมเพชนะฮะ ไม่รู้มันใช้สมองคิดกันหรือว่าใช้ส้นตีนคิดกัน นะบรรดานักการเมืองบรรดารัฐมนตรีรัฐมนโทบรรดาข้าราชการ ไอ รัฐบาลนะฮะ มันเป็นภาพที่ โหเจ็บปวดนะพี่น้อง นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแหละครับว่าเนี่ยเป็นอย่างไรฮะ ผลพวงทั้งหมดนี้มาจากประชาชนกลุ่มหนึ่งไปหลงไหลได้ปลื้ม นะพรรคการเมืองหัวใจเขมรพรรคการเมืองหัวใจพม่า แล้วก็พากันแห่ไปเลือก สุดท้ายบ้านเมืองพินาศชิบหายนะเพราะนั่นคือการกระทำจากประชาชนส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ เราจะไปโทษรัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้ นะครับเราไปเห็นแก่เงิน นะเล็กๆน้อยๆเศษเงินอาหารหมาของเขานะครับ แล้วเป็นไงฮะเศษเงินที่เขาโยนลงมา เวลาเขาไปหาเสียงเลือกตั้งโอ้โหแห่กันไปตบไม้ตบมือนะ ได้ค่าจ้าง บางคนไม่ได้ก็ทะเลาะกันนะครับ นี่คือปัญหาของชาติของประเทศ ประชาชนต้องเข้มแข็งครับ ที่พูดนี่ไม่ได้ไปด่าใคร แต่อยากจะบอกว่าเฮ้ยใช้สมองคิดกันบ้าง เรารุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายเนี่ย ถ้าเราไม่ทำไว้ถ้าพวกมึงไม่ช่วยกัน นะเปิดเส้นทาง ไปสู่ในสิ่งที่ดีๆถามว่าอนาคตลูกหลานต่อไปจะเป็นยังไง นะและคนรุ่นใหม่ล่ะเป็นไงฮะคนรุ่นใหม่ ที่อ้างว่าคนรุ่นใหม่นี่เก่งกว่าคนรุ่นเก่า อะไรก็ตามมันต้องสืบทอดกันมาเป็นรุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่น นะครับ แล้วเป็นไงล่ะบ้านเมืองพินาศชิบหายทุกวันเนี่ยประชาชนจะอดตายกันหมดแล้วนะครับ เพราะแทนที่รัฐบาลจะดูแลตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปัญหาภัยพิบัติตึกถล่ม ปัญหาเรื่องที่เขาออกมาต้านเขมร อะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับต้านพม่า กลับไปเอาใจมินอองไลน์ให้เข้ามาประชุม ในขณะที่ในพม่านี่นะฮะแผ่นดินถล่มคนตายหลายพันคน แทนที่จะหยุดยิงนะฮะแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันดูแลแก้ไขปัญหาประชาชนก่อน กลับยิงแม้กระทั่งขบวนรถที่จะไปช่วยเหลือ เห็นหรือยังครับว่าพม่าเป็นยังไง คุณก็ยังไปเอาใจพม่าอีก นะครับ เนี่ยมันคืออะไรฮะประเทศไทยคืออะไรครับรัฐบาล เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงเห็นด้วยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ออกมาต่อต้านคาสิโน ในส่วนของเราเองโดยกับผมเต่านินจา กำลังล่าลายเซ็นครับพี่น้องครับ ล่าลายเซ็นของพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดลำปางนี่แหละฮะแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยที่เป็นพวกเราเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะ เพื่อที่จะแสดงออก ถึงการต่อต้านบ่อนคาสิโน ต่อต้านเขมรต่อต้านพม่าเถื่อนต่อต้านข้าราชการชั่ว ต่อต้าน เจ้าหน้าที่เลวบางกลุ่มบางพวกนะฮะ และก็ต่อต้านนักการเมืองนะครับ ที่โกงชาติกินแผ่นดิน นี่คือสิ่งที่เรากำลังดำเนินการทำอยู่ในขณะนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์ เราก็จะมานั่ง ทำหัวกระดาษแล้วก็ส่งไปตามจุดต่างๆวันอังคาร นะวันจันทร์ผมร่างหนังสือวันอังคารเราก็จะไปยื่นที่ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เพื่อเป็นการออกมาต่อต้าน นะคาสิโน ต่อต้านพม่าเถื่อนต่อต้านเขมรเถื่อนต่อต้านโรฮิงญา นะที่เข้ามากว้านซื้อที่ทำกิน นะที่เป็นของประชาชนเนี่ยด้วยอำนาจเงิน นะครับ ต่อต้านข้าราชการชั่วนัก เจ้าหน้าที่เลวบางกลุ่มบางพวกบางคนนะครับ แต่คนที่เขาดีๆหรือคนที่เขาอาจจะถูกลากเข้าไปทับเป็นเทานิดๆเนี่ยเราไม่ว่ากัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลไม่สนใจเลยก็แล้วก็นักการเมืองนะรัฐมนตรี ไม่แยแสก็คือความเดือดร้อนของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ทำกินนะที่ถูกเจ้าหน้าที่รัฐรังแกยึดไว้ 20 ปี 30 ปี ทำให้ประชาชนอดอยากยากจนเพราะไม่มีที่ทำกินน่ะ แล้วจะทำมาหาแดกได้ยังไงนะรับจ้างไปวันๆแล้วจะให้ประชาชนอยู่ดีกินดีได้ยังไงอย่างที่คุณพูด นะอยู่ดีกินดีเราจะอะไรไปด้วยกันโอ้โหตอแหลชิบหายไปป่วงหมด อย่างนี้ไม่ได้ครับ นะครับ แล้วก็เรื่องของพี่น้องชาติพันธุ์ รัฐไม่เคยสนใจเลยแต่เอาใจเขมรกับพม่า นี่คือปัญหาครับ เพราะฉะนั้นปัญหารัฐบาลณเวลานี้ให้จำไว้นะครับว่า ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยนะที่ มันทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนอดอยากยากจนเนี่ยมันมาจากการถูกแย่งอาชีพ เอะอะก็กล่าวหาว่าคนไทยขี้เกียจ ก็ถามว่าตึกถล่มที่ได้ศพมาส่วนใหญ่นี่ก็ใครอะคนไทยครับ ก็มึงไม่อยากจ้างเขามันอยู่ที่พวกนายทุนด้วย มึงไม่อยากจ้างเขาเพราะมึงโกงไม่ได้ นะครับ และมึงก็บีบค่าแรงไม่ได้ต้องจ่ายตามที่กฎหมายกำหนดมึงจึงไปเอาพม่าเอาเขมรเถื่อนมาทำ วันดีคืนดีเห็นไหมเป็นข่าวกำลังเป็นข่าวลุกลามอยู่ในขณะนี้ว่าไอ้บริษัทพวกเนี้ยนะครับ ก็มีการจ้างแรงงานต่างด้าวมาแต่แล้วก็เบี้ยวเขาไม่จ่ายเงิน นะหลายจังหวัดครับแม้แต่จังหวัดพะเยาที่สร้างไอ้ที่ทำการสตงเนี่ย นะครับ ไอ้ตรวจคนอื่นเนี่ยโอ้โหเอาเป็นเอาตายแล้วชิบหายไหมเล่า เวรกรรม นะต้องมาตรวจตัวเองบ้าง นะครับ ผมกำลังออกอากาศอยู่ครับเดี๋ยวผมโทรกลับครับ
ครับครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าความโกหกตอแหลของรัฐบาลเนี่ย นะการทำงานอย่างนี้มันใช้ไม่ได้ครับ ดังนั้นเรา ในฐานะที่เป็นองค์กรหนึ่งนะเป็นทั้งองค์กรสื่อแล้วก็เป็นมูลนิธิ เรายืนเคียงข้างประชาชนเรายืนเคียงข้างพี่น้องชาติพันธุ์ทุกชาติพันธุ์ นะเราจะเดินหน้า ทำอย่างเต็มที่เท่าที่เราจะสามารถทำได้ นะด้วยการออกหนังสือ ต้านการตั้งคาสิโนเหมือนกัน และเราก็พร้อมที่จะไปร่วมนะครับถ้าวันใดก็ตามนะที่เรามีความพร้อม เพราะเราเองไม่ใช่คนรวยมันจึงไม่มีค่าเดินทางนะไม่มีค่าอาหาร นะแต่คนนะมีพร้อมนะครับ จะเอาเป็นหมื่นเป็นแสนก็ได้ แต่เราไม่มีค่าเดินทางเราก็ต้องชะลอนะ นั่นคือปัญหาที่เรา ดำเนินการ ส่วนเรื่องของกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์นะฮะขอแจ้งไปยังพี่น้องชาติพันธุ์ ว่าเรากำลังทำหนังสือ ร้องขอความเป็นธรรมไม่ใช่ร้องเรียนนะ คือตรงเนี้ยต้องมองให้ดีบางคนไม่เข้าใจว่าพอเต่านินจาทำหนังสือถึงหน่วยงานนู่นนี่นั่น ก็ไปหวาดระแวงว่าเต่านินจาไปร้องเรียนไม่ใช่ฮะถ้าร้องเรียนนี่มีการตรวจสอบกันเยอะแยะมากมายแล้ว ผมมีเอกสารหลักฐานชัดเจนหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการโกง นะที่ออกมาจากอำเภอก็มี แต่เราไม่อยากจะทำลายข้าราชการเหล่านี้อาจจะถูกบังคับให้ทำหรือว่า ทำด้วยตัวเองหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่เราอยากจะให้ ร่วมมือกัน ในการแก้ปัญหาร่วมกันมากกว่า ดังนั้นเราจึง ทำหนังสือไปเพื่อที่จะขอความร่วมมือว่าในการดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์เนี่ย3เรื่อง เรื่องแรกเลยนะคนที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยที่สามารถตรวจสอบได้จริงนั้นทำบัตร10 ปีให้เขาเสีย นะครับ2กลุ่มที่ติดบัตรแรงงาน ถ้าตรวจสอบได้ว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่พม่า ไม่มีใบมะปองตินนะครับ นะและมีถิ่นที่อยู่ก็ยกเลิกบัตรแรงงานแล้วก็ ออกบัตร10 ปีให้เขาเขาเสียภาษีเหมือนเดิมฮะ ท่านอย่าไปเห็นแก่เงินแก่ได้เพียงอย่างเดียวว่าเมื่อมาต่อ บัตรแรงงานแล้วต้องเก็บเงินหมื่นกว่า 20,000เนี่ยเอาเข้ากระเป๋า ตัวเองครึ่งหนึ่งเข้ารัฐครึ่งหนึ่งเนี่ย นะครับเห็นแก่ประเทศชาติเห็นแก่ เมตตาธรรมบ้าง นะครับ แล้วก็ประการที่3คนที่ถูกจำหน่ายบัตร เมื่อให้มารายงานตัวก็ตรวจสอบถ้าตรวจสอบได้ว่ามีถิ่นที่อยู่ตามระเบียบกฎหมายก็ออกบัตรให้เขาแค่นี้เองจบฮะเราขอแค่3เรื่อง3ข้อ ถ้ารัฐบาลนี้ทำไม่ได้ นะเราก็จะสู้ต่อไป นะและเราเชื่อเหลือเกินว่าจะต้องมีสักหนึ่งรัฐบาล ที่สามารถช่วยพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ และขอทิ้งท้ายวันนี้ครับพี่น้องครับ ถ้าผมเต่านินจา ประกาศว่าผมอยู่พรรคการเมืองใดขอให้เลือกพรรคการเมืองนั้นครับ เพื่อผมจะได้เข้าไปแก้ไขปัญหาได้อย่างเต็มที่เพราะณเวลานี้พึ่งใครไม่ได้หรอกครับ ใครที่มาอ้างว่าเป็นหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้หน่วยงานนู้น ยิ่งใหญ่มโหฬารตระการตราไม่จริงครับไม่จริง ผมสัมผัสมาทุกหน่วยงานสัมผัสมาทุกสถาบัน คนเหล่านี้ไม่มีความจริงจังจริงใจที่จะช่วยพ่อแม่พี่น้องประชาชน คนที่จะช่วยได้ก็คือ พ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องสนับสนุน คนที่สามารถเข้าไปมีอำนาจทางการเมือง แล้วนักการเมืองนั่นแหละมีอำนาจที่จะกลับมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้จริง แต่ต้องเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงนะครับไม่ใช่เข้าไปแล้วหน้ามือเป็นหลังตีนไอ้อย่างนี้อย่าไปทำ ไอ้อย่างนี้อย่าไปเอาและไอ้อย่างนี้อย่าไปเลือก และณเวลานี้ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนจับตาดูว่า พรรคการเมืองใดนักการเมืองใดที่ยืนเคียงข้างพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาโดยตลอดยามที่วิกฤตยามที่มีปัญหาอย่างที่ผมทำอย่างเนี้ยมาโดยตลอด ถ้ามีคนอย่างนี้ท่านเลือก ท่านจะได้รับการดูแลแก้ไขอย่าเลือกเพื่อเงินอย่าเลือกคนที่มีชื่อเสียงนะเพราะมันมีชื่อเสียมาแล้ว นะอย่าเลือกโดยเป็นพวกของกูพรรคของกูไม่ใช่มันไม่ใช่ของใครเพราะแผ่นดินนี้เป็นของเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือพี่น้องชาติพันธุ์ที่เข้ามาอาศัยใต้ร่มพระบารมี นะเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่เชื่อผมความพินาศชิบหายมันจึงเกิดขึ้นดังที่มันปรากฏอยู่ในขณะนี้ อันเนื่องมาจากเราไปเลือกพรรคการเมืองโสโครกโสมม และมีแต่คนโกงบ้านกินเมืองเห็นไหมประชาชนเดือดร้อนเรื่องถูกแย่งอาชีพประชาชนไร้ที่ทำกินประชาชนถูก ตึกถล่มทับประชาชน ไม่มีงานทำ รัฐบาลมันไม่สนเห็นไหม นักการเมืองมันไม่สนรัฐมนตรีมันไม่สนข้าราชการไม่สนสนอย่างเดียวคือจะเปิดบ่อนคาสิโนเพราะตัวเองมีรายได้ได้หัวคิวไปหลายหมื่นล้าน เห็นไหมครับ เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคนเหล่านี้ ไม่สามารถที่จะปกครองประเทศ และคนเหล่านี้ไม่สามารถที่จะนำพาให้ประชาชนอยู่ดีกินดีได้ ขอให้จำไว้นะ ถ้าจำไม่ได้ให้สักไว้ที่หัวแม่โป้ตีน วันใดที่เดินสะดุดหัวขี้แต้ก็จะนึกออกว่ารัฐบาลนี้เฮงซวย นักการเมืองแบบนี้เฮงซวยก็อย่าเลือกมัน สมัยหน้าจำไว้ณเวลานี้ นะพรรคการเมืองพรรคเดียวที่ออกมาประกาศ ว่าจะเดินลงถนนกับประชาชนก็คือพลังประชารัฐนอกนั้นทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลกักไปกักมานั่นก็หมายความว่าเขาไม่มีใจให้ประชาชนอย่างแท้จริงนั่นเองครับ